Top speed ahead.
Never surrender.
Ready for takeoff. Boom and zoom.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine part ที่หกนะครับ จาก part ก่อนครับ เราได้ทำการระเบิดรังของพวกเอเลี่ยนไปนะครับ จนสามารถกอบกู้คืนเขตพื้นที่ของอาณานิคมมาได้นะครับ แล้วก็มาวันนี้นะครับ เราจะขยับเข้าสู่ด่านต่อไปนะครับ กับภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะครับ ที่คราวนี้เป็นภารกิจที่จะมีพวกเอเลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ กับด่านนี้ครับ ด่านที่หก ที่มีชื่อว่า Diplomatic Alpha รายละเอียดของภารกิจนะครับ พันธมิตรที่เพิ่งถูกค้นพบเผ่าพันธุ์เอ็มไพรีน คือปัจจัยสำคัญหากเราต้องการจะขับไล่พวกเดอะเฟลออกไปจากดาว เอกอัครราชทูตที่พวกเขาส่งมาทางพวกเราเพื่อจะลงนามสนธิสัญญา ได้ยานตกลงในเขตของศัตรู ซึ่งพายุอุกกาบาตถล่มใส่อย่างหนัก ผู้พิทักษ์ของเธอได้ขอให้เราช่วยในภารกิจคอขาดบาดตายในภารกิจนี้ ส่วนเป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้นะครับ ก็คือค้นหาตัวทูต แล้วก็คุ้มกันทูตคนนี้นะครับ ไปยังจุดอพยพ อ๋อโอเค นี่คือภารกิจช่วยเหลือนะครับ เหมือนคราวนี้เราจะเพิ่งค้นพบเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่เป็นพันธมิตรกับเรา ที่ชื่อว่าเผ่าเอ็มไพรีนนะครับ แล้วก็ ภารกิจนี้เราต้องไปช่วยทูตของเผ่าพันธุ์นั้นนะครับ เพื่อที่จะให้เผ่าพันธุ์นั้นมาร่วมมือกับเราในการขับไล่พวกเฟลนะครับ โอเค ก็ภารกิจช่วยกู้ภัยอะนะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมตัวกันก่อนเลย เริ่มจากฮีโร่ก่อน คราวก่อนเรา เล่นพารากอนจนเลเวลสามแล้ว แต่ผมเห็นว่าผมไม่ถนัดกับพารากอนเท่าไหร่ ฉะนั้นด่านนี้ผมคงไม่ใช้พารากอนก่อนนะครับ แต่อัปเกรดก่อน โอเค ถ้าที่ดูพารากอนจะเลือดน้อยมาก เพราะฉะนั้น พยายามเน้นไปที่การป้องกันเป็นหลักนะครับ โอเค งั้นก็อันนี้ โอเค อันนี้ เน้นที่ passive ก่อนดีกว่า มาวัน นี้เราจะใช้แค่สองตัวนะครับ
Ready for action.
ก็คือ
<clears throat> You know I'm ready, right?
Ready for action.
แท็กกินไม่ก็คาร่า แต่ความเห็นของผมนะ ถ้าด่านนี้เราต้องการจะคุ้มกัน แล้วก็เราต้องการกำลังการยิงที่มากค่อนข้างเป็นพิเศษ เราไม่ได้เน้นการแท้ง ก็แปลว่าเราต้องเน้นที่ความแรงการโจมตีมากกว่า
<clears throat> You know I'm ready, right?
งั้นเล่นเป็นคาร่าแล้วกัน
Rock and roll!
แล้วก็มีแต้ม skill อีกสามแต้ม เพิ่มระยะโจมตีกับไอเนี้ยนะ แต่ปกติแล้วเราไม่ค่อยได้เข้าไปประชิดตัว เพราะฉะนั้นเราอันนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็อัปเกรด อัปเกรดคราวนี้มีอะไรให้ใช้มั่ง ดูอันใหม่ก่อน Tactical Gear ทำให้ Ranger เพิ่ม เพิ่มเกราะได้มากขึ้น แล้วก็สามารถทำให้พวกนี้ติดอาวุธประเภทระเบิดได้ด้วย อ๋อ ก็น่าสนนะ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้ Ranger เมื่อเทียบกันแล้วอะนะ นี่อะไรเนี่ย ฮูร่า Squad Respawn Time โอเค แล้วเนี่ย อันนี้ทำให้ป้อมสร้างเร็วขึ้น นี่อะไรเนี่ย Quantum Machine ทำให้ทรัพยากรผลิตได้เร็วขึ้น เอ่อ โอเค อันนี้ก่อนแล้วกัน นี่แหละ เอ๊ะ เดี๋ยว มีเหลืออีกไหม ช่างมัน ค่อยก่อน อุปกรณ์ก็ เรามีเงินพอละ เพิ่มหน่อย อันนี้ด้วยแล้วกัน เก็บไว้ โอเค ด่านนี้ดูท่าทาง เราได้ใช้แน่ๆ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ เพิ่มขีดจำกัดของทรัพยากร ไม่เอา เก็บไปก่อน เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เผื่อได้ใช้เนี่ย อ่ะ ไม่มีอะไรละ ทีนี้ ก็ได้เวลาลุยสักที ถึงเวลาไปช่วยกันท่านทูตกันละ จะยากแค่ไหนกันเชียวว่าด่านนี้ เดี๋ยวได้รู้กัน พร้อมแล้วก็นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง อ๋อ มาละ โอเค อ่า
All together now!
ยานกู้ภัยมาถึงละ โอเคไป เรามากับ sniper แล้วก็เอเลี่ยนอีกสองตัว อะไรวะ unit ใหม่ Guardian อันนี้เป็นเอเลี่ยนที่มีความสามารถในการต่อสู้อยู่ในระดับสูง โจมตีศัตรูด้วยดาบพลังจิต มีความเร็วสูงมากในการต่อสู้ สามารถทำให้ศัตรูพบกับจุดจบได้อย่างเร็วมาก จุดเด่นมีสามข้อคือข้อแรกเจ้าพวกนี้โจมตีในระยะประชิด ข้อสองก็คือโจมตีได้แค่เฉพาะ unit ที่เดินได้บนพื้นดินเท่านั้น ข้อที่สามคือมีความเร็วในการโจมตีค่อนข้างสูง โอเค เอาไป เราอยู่กับคาร่า ทุกคนเคลื่อนทัพ
Move it or lose it.
เคลื่อนทัพเลยพวกเรา
Stay sharp, soldiers.
เฮ้ย อุกกาบาตลงอุกกาบาตลง
Stop that!
อุกกาบาตลง เอา ยิง ทุกคนโจมตี การเดียนมาก่อน
All right.
โอเค งั้นก็
Wilco.
ยิงเลยพวกเรา
Right away.
การเดียน ไป จัดการปกป้อมซะ ให้การเดียนจัดการป้อม เพราะว่าการเดียนโจมตีแรงมากเลย แถมอึดด้วย เอาไป โอเค การเดียนจัดการตรงนี้ ด่วนเลย ถอยถอยถอย พวกเราถอย ไอ้การเดียนมานี่ เร็ว อะไรวะ ศัตรูตัวใหม่ Bright Matter อันนี้เป็นพวกเอเลี่ยนบินได้ขนาดใหญ่ มีความสามารถในการขว้างไข่ของพวกมันใส่ศัตรูได้ด้วย แล้วก็อย่างเจ้าตัวนี้เป็นตัวให้กำเนิดพวกเอเลี่ยนตัวเล็กๆ ขึ้นมาสร้างความปั่นป่วน จุดเด่นมีสองข้อคือเจ้าตัวนี้เป็นศัตรูบินได้ แล้วก็ข้อสองคือเมื่อมันตายปุ๊บ มันจะสามารถให้กำเนิดเฟลวิงได้ อ๋อ ออกแนวคล้ายๆกับพวกแมงมุม แมงมุมใน Kingdom Rush นะ แมงมุมตัวแม่ เอาไป คน อยู่ตรงนี้
You point, we shoot.
ภารกิจเฝ้าฐานมาเนี่ย เอา
Music, heavy metal.
คาร่า เอาโอ๊ยอะไรวะ
Roger that. Music, heavy metal.
นี่ โอเค แล้วก็ใช้นี่ เอาเป็นป้อมปืนกลเนี่ยแหละ น่าจะเหมาะสุดละ
You're on. Get away from me, you.
โอเค
Stop that.
คาร่ายิง วันนี้ เราอัปเกรดฐานให้ครบก่อนดีกว่า
Onwards!
พยายามอย่าเพิ่งไปตอนนี้ เสี่ยงเกินไป sniper โอเค sniper อยู่ตรงนี้
Understood.
อัปเกรดฐานให้ครบก่อน
Stop that!
ก่อนอื่นสำรวจฐานก่อน
Music, heavy metal. All right.
โอเค แล้วก็สร้างเป็นหอเรดาร์กับ กับสร้างป้อมประเภท เอ่อ กับสร้างเกราะก่อน ตอนนี้เรารอก่อน โอเค สร้างเกราะแล้ว เอาไปเลย เดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีหลัง
All together now!
มันคงจะไม่ มันคงไม่บุกเราตอนนี้ก่อนหรอก
Stop that! You point, we shoot.
โอ้ย โอ้โห แม่งอุกกาบาตลง อ่ะ คาร่ากับการเดียนไปก่อนเลย
Station music, heavy metal.
ค่อยๆเคลื่อนทัพกันไป
Hmm, Five by five.
แยก sniper กับ
Move it or lose it.
กองกำลังหลักต่างกันนะครับ sniper คอยคุ้มกัน
Stay sharp, soldiers.
เอา sniper
Without fail.
มาตรงนี้ ถอยถอย
Stop that! Music, heavy metal. Move it or lose it.
ยิงมัน โอเค ตายละ
Patch me up.
เอาแปดเปรตเอ้ย คาร่าโดนพิษเข้าให้
Yes.
ลืมไปเลย เอานี่ไปกิน อืม การเดียน บุกเลย ตายไวเว้ยเฮ้ย
Positive. Proceeding.
อันนี้ รอคาร่าเกิดก่อน แล้วทูตอยู่ไหนเนี่ย ต้องรีบหาให้เจอก่อน เอ้ยเดี๋ยว ฐานโจมตีเหรอ โอเค เอาละ ตรงนั้นมีที่สำรวจหรือเปล่า
Rock and roll.
โอเคไป คาร่าไป เลย
You point, we shoot. Stop that.
เอาไว้เจอทูตแล้วอยู่นั่นเอง
Move it or lose it.
ช่วยด่วนเลย เราลุย
You have my attention. You point, we shoot.
โอเคเราคุมได้ ข้างล่างมีตรงนี้
A sound plan.
พาทูตไปหลบข้างในก่อน คาร่าไปเก็บทรัพยากร
Music, heavy metal.
โอ้มีสองจุดเลย นี่อะไรวะ โอเค เอาเป็นเอ่อ ป้อมเลเซอร์แล้วกันอะ ป้อมจรวดนี้นิดหน่อย ลุย เลย
Roger that.
ยิง ตอนนี้อัปเกรดฐานให้มั่นคงก่อน พวกมันแห่มาอีกเพียบแน่
You're on.
กระเด็นมาตรงนี้ ทูตไปอยู่นี่
Fear is not real.
ยิง
Music, heavy metal.
ยิงมัน อัปเกรดฐานไปเรื่อยๆก่อนให้หมดก่อน ตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรผีพามก่อน อัปเกรดได้ไง ไหนวะ
Rock and roll. Onward! Get away from me, you...
โอ้ยเวรละ ไปกิน เวรฐานด้านล่างพังซะละ
Okay, stop that!
รีบเลยดีกว่า โอเค แล้วก็เออ สร้างไอ้นี่ก่อน พังง่ายเหลือเกินฐานนี้ อะไรกันวะ เราอัปเกรดระบบเรดาร์ของปืนกันดีกว่าวะ เพราะท่าทางมันไม่มีผลเลย อ่ะ โอเค เพิ่มระยะเรดาร์แล้ว เดี๋ยวนะ โอเค เราอัปเกรดฐานเพิ่ม เอาคาร่ามาตรงนี้
Rock and roll! Yes, Commander.
กลับมาช่วยกันหน่อย อ่ะ สร้างเกราะ โอเค เดี๋ยวเราต้องผ่านตรงนี้ ต้องให้ sniper คุ้มกันเราจากตรงนี้
Right away.
ให้ sniper คอยยิงคุ้มกันแล้วเราลัดเลาะมาตรงนี้ น่าจะเส้นทางที่เร็วที่สุดแล้วตอนนี้ เราก็คุ้มกันทูตไปอีกทางหนึ่ง โอเค ต้องไปอย่างรอบคอบด้วย
Fair enough.
แต่ก่อนอื่นเราอัปเกรดนี่ก่อน ต้องพาท่านทูตไปที่ตรงนั้น โอเค เอาละ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนดีกว่า นี่น่าจะพร้อมแล้วนะ โอเค สร้างไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ทำได้แค่รอก่อน เท่าไหร่วะเนี่ย หกสิบแล้ว โอเค เดี๋ยวรออีกนิดนึงแล้วกัน ตอนนี้อย่ารีบมากเกินไป แล้วเราก็สร้างเป็นหอเรดาร์อีกนิดนึงก็น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ ได้เป็นเอการ์เดียน โอเค สร้างหอเรดาร์เสร็จปุ๊บเราไปกันเลย อ่ะ ได้ละ ทีนี้ เอาละ
Fair enough.
ท่านทูตไปเลย องครักษ์ตาม
All together now! Stop that! Stay sharp, soldiers!
พวกเราคุ้มกันด้วย ให้อยู่ในระยะการยิงเอาไว้
All together now!
ยิง
Contact! Music, heavy metal! All right.
เอาละคาร่าไป เพิ่มทหารเข้าไปอีก เอาไปกิน นี่ คา ร่า
Stop that!
มาเร็ว
Wilco. Music, heavy metal! Stay sharp, so music, heavy metal! Get away from me, you
นี่แน่ แล้วก็นี่ ยิง
Patch me up!
ยิงถล่ม จรวดมิสไซล์
Honored to lead.
เอาล่ะ ทูตถอยออก มาก่อน
Of course,
แหมคำนวณพลาดไปนิดนึง
gladly.
โอเค แล้วก็ใช้นี่ เอาเป็นการเดียนเลย เอาลุย โอเค น่าจะได้ละ แล้วก็สร้างเป็นการเดียนสองตัวเลย
A sound plan.
โอเค
Honored to lead.
มาทางนี้
Stay behind.
เอาคาร่าไป ทุกคน ตามมา
Fear is not real.
ถอยเลย sniper คุ้มกันไว้
Of course. Gladly.
โอ้ย
Of course.
คาร่าโดนกระบาดเข้าให้
Honored to lead. Heavy metal!
เอายิงมัน
Contact!
Rock and roll! Get away from me, you...
เอาไปกิน
Roger that.
ท่านทูตถอย
Patch me up!
Stay behind me.
เอาไปท่านทูตไปเลย
Fair enough. Gladly. Fear is not real.
โอเคไปไป
Of course.
ถอยกำลังเลยถอยกำลังถอยกำลัง
Fear is not gladly. Honor to lead.
ถอย กำลังเลยพวกเราถอยกำลัง
A sound plan.
ไปข้างล่างไปข้างล่างด่วนเลย ทูตไปข้าง ล่าง
Fear is not real.
การเดียนมาตรงนี้ คุ้มกันทูตไว้
Rock and roll!
ทูตไปเลย
Stay behind me.
ท่านทูตไปท่านทูตไป เอ้า
Get away from me, you...
ยิง
Contact!
ยิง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 
You point, stop that!
ขาละไป ทุกคนไปเลย
Move it or lose it. Music, heavy metal.
ไปเลยไปเลย เอาละพวกเรา
Of course.
พร้อมแล้วก็ถอย เลย
A sound plan.
รีบถอยเลยพวกเรา
Fear is not real.
พาท่านทูตไปเดี๋ยวนี้เลย
Honor to lead. Fair enough.
เอาละท่านทูตเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลย เรียบร้อย เอาไปไปรีบเพ่นรีบเพ่นเร็วรีบเพ่น โอเค โอ้แม่งตามไปเป็นรวนเลยเฮ้ย มีตัวอะไรเข้าไปในเครื่องหรือเปล่าวะที่ เห็นไม่ชัด อ่าเรียบร้อย ไปด่านต่อไปละ โอเค Achievement มีสองอันเพิ่มขึ้นมา ได้รางวัลละ โอเค อ่าแล้วก็มีอะไรใหม่ไหม ฮีโร่ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่ม อ่ะโอเคงั้นก็แค่นี้แล้วกัน กับด่านนี้ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Iron Marine part ที่หกเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับสำหรับ part นี้นะครับ ผม นาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ